สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสำบายดีกันบ่จ้า มาเด้อจ้ามากินหอยนางรมพี่น้อง อันโรยหอมทอดมาเรียบร้อยเลย ว่ามันขนมคือขนมเนาะ มันขนมเด้อ หอยนางรมจ้า มามาพี่น้อง น้ำจิ้มเนี่ยโอ้ยจะมันงามจะมันแสบเด้อน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเห็นดีบ่จ้า มามา นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าพี่น้อง ฟิน <laughs> ฟินตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ หอมกรอบกรอบพี่น้องน้ำจิ้มนี่สุดฤทธิ์สุดเด็ด ถ้าน้ำจิ้มแซ่บมันก็แซ่บจ้าพี่น้อง หอยนางรมเก้าตัว บ่หิวข้าวจำมื้อนี้บ่หิวข้าว อยากกินเล่นๆก็เลยจัดหอยนางรม มาจ้ะ ตัวหอยวะ ตัวใหญ่ๆเขาแกะมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> บ่มีปัญญาแกะเองดอกจ้ะต้องซื้ออันที่แบบ เขาแกะมาเรียบร้อยแล้ว ฟิน ใส่เอาใส่เอาเลยมื้อนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะวันนี้ ตัวบักเอฟเลยเห็นไหมคะตัวบักเอฟเลย เดี๋ยวเห็นข่อยบ่พี่น้อง <laughs> เป็นคนสายตาสั้นเลยจ้ะปกติใส่แว่นตลอดเวลานะคะ แต่เวลากินไม่ยอมใส่แว่นกลัวไม่สวย ก็เลยมองเห็นท่านผู้ชมพอหิมหีนี่แหละ <laughs> เลี้ยวไปเห็นได้จ้ะ เวลาใส่แว่นน่ะ แว่นชอบตกซานดัง ตัดสินใจไม่ใส่ดีกว่า จะได้กินแบบสบายไม่หนหวย ถ้าไวรัสหายนี่นะ ว่าจะตัดสินใจไปเลเซอร์ตาอยู่ ไม่อยากจะใส่แว่น เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ไม่จ้ะใส่แว่นเนี่ยหนหวยหนหวยเด้อ หมมเอากับกับแป๊บเดียวหมดแล้วเหลือตัวเดียวทำไมเร็วอย่างนี้ ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย เลิศสแมนแตนมากเลยอ่ะ ย่ายังก่อนเหรอย่าชมพู่เนาะ อยู่ออสเตรเลียแล้วมักเว้าคำนี้ <laughs> อย่าไปบอกแล้วเด้อ เอาละพี่น้องเอาละ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุขคน อายุดีไม่แห้งคือเก่าละจ้าลำลำรวยๆปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมใจปรารถนาเด้อจ้าเด้อให้ปลอดภัยจากไอ้ไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ ระวังช่วงหน้าหนาวเด้อพี่น้องเขาว่ามันอาจจะกลับมาระบาดหนักอีกช่วงหน้าหนาว รักษาเนื้อรักษาตัวกันเด้อจ้ามาพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ